เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้
หัวจังไง
อ๋อแทนก็ได้ตั่ว
<laughs>
<laughs> เขาเจ้าบ่มีไผรู้เดะล่ะ โอ้ยมันยังบ่ตายนี่ครับ ยัง
บ่ตายเด้ เพราะพื้นมันบ่ตายแต่ว่ามันลูกน้อยคือนี่
อ๋อ
อันมันพันมัน เมือง เป็นเมืองอัน16
พระ
มันลูกบ่ใหญ่ปานใด
อ๋อครับ
แต่ว่ามันดกลูกมัน
แต่ว่ามันดก
มันได้จับอยู่กันว่า
โอ้เนื้อที่อันจักไร่ครับนี่
เดี๋ยวนี้บอกทั้งหมด ถ้าปลูกกันนี่เพราะว่า ไร่บ่นี่ไร่นี่แหละอันนั้น จะปลูกของมัน แต่ว่าทั้งหมดนี่มัน8ไร่ ถ้าถนน8ไร่กว่า มันบ่ได้ปลูก ของเพิ่นไปนั่น กล้วยนี่เพิ่นก็มาแต่หั่นล่ะน้ำหว้า
ขายจักเที่ยวแล้วครับนี่
ไอ้ ขายเฉพาะฟักหอมมันขายไปแล้ว ก็มัน4 ตันเนาะ
ครับ
ฟักหอม <coughs> ฟักหอมขายไปตลาดเมืองทอง เขาเจ้ามาซื้อ
เขาเจ้าซื้อไปตันเลยบ่ครับ
เขาเจ้ามีเท่าไรเขาเจ้าปลูกให้เขาเจ้าแม่นี่แม่อันนี้ก็ปลูกให้เพิ่นนี่
อ๋อครับ
ทีนี้พวกค้าเขาเอา พันธุ์เอาอิหยังบอกมาให้ปลูกให้เขา
ปุ๋ยอิหยังได้ซะครับ
นะ
ปุ๋ย พวก
นี่อันนี้ซื้อเองหรอก เพราะว่าแต่ว่างวดนี้เขาสิเอาให้ละเลยว่าคันบ่อยากปลูกมัดกับเขานะ
บ่ได้ ครับ
คือหาลังเทื่อเขาก็ได้ขายข้างนอกแน่เขาก็ซื้อเมล็ดพันธุ์เอาครับ
ครับ
แต่ว่ามันหลายหลาย
ถ้าเขาเจ้ามาลงให้นี่ก็ บ่ได้ขายให้ไผให้ขายให้เขาเจ้าผู้เดียวบ่ครับ
ก็ขายเขาเจ้าผู้เดียวเขาเจ้าออกมา คือว่าอย่างนี้ ขายของบ้านเขาก็ขายบ่เกิน ก็หลายเนาะ
อืม
เยอะ
ใหญ่อยู่เลยครับ ครับ
บอกให้ปลูกให้เขาอีกเขาเดือนนี่ก็ยัง10 ล้าน
ครับ
เขาบอกให้ปลูก เขาว่าปลูกตัวนี้ พอได้อยู่ปลูกตัวนี้
ครับ
มันบ่แพงเพราะว่าปีนี้บ่แพงปะนะ ก็ให้บ่แพง ก็ปลูกประมาณไร่ แล้วเนาะ
ไร่หนึ่งเนาะ
ก็ได้ 4 ตันเนาะ
ครับ
บ่งามแต่ว่าหมากมันดก หมาก3 โลก็มี ลูกหนึ่งลูกหนึ่งวะ แต่ว่าฟักทองนี่ เอามาปิดพันมันลูกบ่ใหญ่ แต่ว่าซุ่มนี่พันข้างโคกนี่สิใหญ่อยู่ซุ่ม
ครับ โอ้พันธุ์คางคกบ่ครับ
อันนี้ข้างโคกข้างล่าง มันเป็นหน่วยใหญ่อยู่ซุ่มเพิ่นว่า บ่หลายเพิ่นว่าซื้อมาเป็นซองนะซุ่มนี้
ทางพี่อันกิโลเท่าไหร่ครับเขาเจ้า
อันนี้เพิ่นว่าสิให้อยู่10 บาทอยู่
โลละ10เนาะ
อันนี้
ค่าสวนเนาะ
อันมาฟักทองเนี่ย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่อยู่น้ำตลาดตลาดขึ้นตลาดลงอันฟักหอม ตลาดแพงว่าเจ้านี่ได้แพง
ฟักหอมนี่ติ
ฟักหอมลูกกลมๆมา
ครับ
แต่ว่าลูกแรกมันดีอยู่บัดนี้ลวเสียวต้นมันไว้เฮ็ดปุ๋ยซะนี่ก็เลย
ครับ
บ่ทันได้รื้อย้านมันแห้ง
การใส่ปุ๋ยใส่คือกันบ่ครับ
ใส่ลักษณะฉีดเล่นฉีดเอาอย่างไร
ฉีด
ใส่แล้วก็
บ่บ่
ทุกอาทิตย์
บ่ได้ยุ่งกับเกสรมัน
โอ้ยบ่ได้สวม อันเขาเจ้าบอกให้สวมหั่นล่ะมันต้องค่อยบ่ห่วงนะห่วง
มัน ครับ อ๋อ
บ่ได้ ต้องสวมบัดนี้บ่ได้สวมให้มันว่าแมงหลายแหม
ครับ ครับ
แมงมัน พวกเผิ้งน้อยซุมนั้นมันหลาย
อืม
ก็เลยบ่สมซั่นเด้
ครับ
มันเลยสิสูบยามันเหลือน้อย แต่ว่าปกติมันนี่ห้วยต่ำพุ่นเด้
<laughs> ครับ ถ้าเอาไปขายเองในตลาดมันก็ได้ราคาสูงกว่าตั่วครับ
ได้หลายคันไปขาย
ได้หลายเนาะ
แต่ว่า
โลละ 25 บาท
มันบ่มีเวลาไปพุ่น
อ๋อ
ซึ่งผมได้คุยกับเขาเจ้าแล้ว
ครับ
ก็เลย
อ๋อ
เท่าใดก็เอาตาม ตลาดนะ มันก็เขาก็ให้ซ้ำเขาก็ต้องเอาไปขายตลาดอีกเนาะเขาก็ให้เราต่ำกว่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ฮู้ปานใดหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แต่ว่าช่วงหลังมาเพิ่นก็บ่เชื่อเว้าดอกว่าช่วงแรกเอาอยู่หน่วยน้อยๆก็เอา
ครับ
ช่วงหลังก็บ่ค่อยก็คัดอยู่ เพราะมันลูกน้อยหลาย หน่วย สาม มาเอาตัวแรกตัวสอง มันก็ลูกใหญ่ ลูกละ3 โลก็มีนะ น้ำหนักดี เพิ่น
ครับ เจ้าเดียวเลยบ่ครับในทุ่งฝน
อันนี้นี่บ่
ครับ
ของผมผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อ
กำลังจะปลูกบักถั่ว
ครับ <chuckles>
กำลังเฮ็ดทางถั่ว
ครับ
แล้วก็
อัน
มันดี
ไปส้มถั่วหั่นได้อยู่บ่ครับ
ได้
ครับ
โอ้เพิ่นบักอันนั้นกล้วยนั่น เพิ่นให้ออกมา ขยายเบิดอะไรโอ้ผมบ่มักย้อนหยังอันเจ้าของบ่มีทุน
ครับ
ทุนนอนโดนแม่กล้วยก็เลยเอามาซ้ำนี่
<laughs>
บ่มีเงินอันนี้แบบเงินปลูกแนวที่คันมันได้ขึ้นเขาก็ปลูกอย่างอื่นบ่ได้เนาะ
ครับ
บ่มีทุนคือเขาเจ้า ยามมันได้ขายเป็น อันเดียวนี้
โอ้ดินงามอยู่ครับทางเนี่ย บ่แล้งปานเลยเนาะ
บ่แรงปานใดเมื่อวานนั่นตอนฝนก็ตก
<laughs>
ทั่วนี่เขาเก็บไปขายตลาดนี่เลยนะ
ครับ
เที่ยนเอาไปขายตลาดหนองหาน คือวันนั้นมีสีที่เขียวนะคือดกแต่บน
<laughs>
เด่นขึ้นเขียว
ครับ
เก็บสองฟอง
สุดเก่านี่ก็ขายจน
ขายปลูกจะโดนแล้วเด้
หลายเที่ยวแล้วบ่ครับนี่
ปลูกจนว่าคนทวงว่าปาดมันบ่ทันได้ตายบ่เพิ่นเด้มันโดนหลาย นี่ได้ครั้งเขาเจ้าโละจนปลูกใหม่บ่ล่ะอันนี้ยัง
<laughs> ครับ
เขาเจ้าปลูกใหม่จนซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
อันมันบ่เป็นหมากหมากคานี่
อ๋อ
อันนั้นมันหน่วยยาวสันหลาย
ครับ
มันก็ เอาผู้ใดมาเห็นก็มันคือได้เก็บโดนเก็บโดนนี่ดี
ครับ
เก็บทั่วแต่ว่าใบบ่ค่อยมี
อายุเท่าไหร่แล้วครับถั่วอันนี้
40
ฝั่งทางฝั่งทาง
เดือนกว่าเฮาก็ได้เก็บแล้ว
ฝั่งใหม่นี่ ฝั่งใหม่นี่อายุเท่าไหร่ครับ
กันเดือนครึ่งนี่เฮาก็เก็บแล้ว
อ๋อ
45มื้อนี่ล่ะได้เก็บแล้ว
ครับ
ว่าบ่ถึงหรอกแต่ว่าตีไว้45มื้อ
อ๋อ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ซ้ำกัน แต่ว่าได้เฮ็ดค้างก่อน
อันนี้ นี่
อ๋อ
พักเองวันมันก็แล้วสาน้ำมันกำลังสูง
เอาเอาเชือกบ่ครับถัก
เชือก ตำสารผัก
ขาสัตว์
มาสารหน่อย
ครับ
สาร
สารเป็นตา
มันเขาบ่ได้
ไอ้สี่
คัน เฮาเฮ็ดเด้
สิบคูณสิบ ตา
คันเฮาเฮ็ดอื่นเฮาอื่น มันได้พันเสื้อเองนะนี่มันบ่ได้พันมัน
ครับ
เพราะอันนี้มามันก็จับของมันขึ้นเองนะ แต่ก่อนเฮ็ดข้างแบบนี้มันต้องเอามาพันให้มันยามมื้อเช้า
โอ้ คันแล้วครับอันลุงผมก็ไปถ่ายอยู่มื้อนั้น <laughs>
อันนี้มันขึ้นของมันมันก็ไข่อยู่จังซี่มันขึ้น
ครับ โอ้ได้การครับ
มันได้ขึ้นของมันเองเขาบ่ได้ลำไล่พันยอดนะ
โอ้ ไป เรื่อยๆเนาะ
มันต้องพันมันพันของมันเองมันขึ้น
อ่า
เขาบ่ได้ไปบายดู
ครับ
แต่ก่อนเขาบอกให้ไปซื้ออยู่แล้วให้เขาเป็นสมาชิกกลุ่มของทุ่งฝน แต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่ถั่วพันธุ์นี่เขาเจ้าถั่วเขียว
ครับ
อันนี้มันได้ลงแล้วก็เลยบ่เข้าก็เลยออก บ่เพราะว่า เขากลุ่มของเขาเจ้าเขาเจ้าสิให้เมล็ดพันธุ์ให้ปุ๋ยให้หยังนะ
ครับ
อันนี้พันธุ์น้ำพอง
อ๋อ
ตัวพันธุ์น้ำพอง มันก็เลย ของเขาเจ้าพันธุ์เขียวพันธุ์นั่นพันธุ์เนื้อ
ครับ
มันได้ปลูกแล้วก็เลยบ่เข้า เก็บจนพอแห้งแล้วเนี่ยยัง หน่วยลูกสวยแม่อยู่ดิ มันรุ่นนี่ละลายเขาเก็บไปตลาดแล้ว
เจ้า เจ้า อืมนี่เนาะ
อันนั้นสินี่มันสิมีผสมอยู่ดอกฟองหนึ่งนี่สิมีบ่ต่ำกว่า3-4ต้น เพิ่นนี่สิบ่เป็นลูก เป็นออกมาก็งอๆบิดๆเบี้ยวๆแม่นงามปานใดก็สร้าง
<chuckles>
<laughs> มันเป็นอิหยังเป็นจั่งซั้น
<chuckles>
มีอยู่ดอกในหนึ่งสองในสองอยู่ อันนี้ก็เก็บไปแล้วเขาเก็บไปขายเข้าไปขายอยู่ตัวนี้
ครับ
ขายตลาดหนองหาน
โอ้
เก็บโดนแล้วนี่เก็บมา
ยาว จนสุด ทางครับ
แตะก่อนปีใหม่ เก็บ
ครับ
<laughs> โอ้เสียง ลองซื้อยาเขานี่ก็ดีเลย
อันนี้จะปลูกหยังครับนี่
อันนี้ก็ว่าสิลงฟักหอมเขาเจ้า ที่เหลืออยู่นี่ กับเสี่ยวตัวนั้นออก เดี๋ยวมันเป็นฟักหอม
แสดงว่าปีหนึ่งนี่ก็ได้
พอได้
พอได้
มันก็
เท่าไหร่ครับ
ที่ปลูกแตงเนาะ
ครับ
ลงแตงอยู่ทุกปีลงหมดละไปแตงแถวนั้น
กะ
ก็ได้อยู่บักแตง
กะ กะบ่ถูกเลย
ปีกาย
<chuckles> อะไร
พอได้ปีนี้มันถูกบักแตง5
ครับ
บาทนึงกิโลนึงเขามาเอาอยู่สวน้
โอ 5 บาท
ว่าถุงละ50 บาทถุง10 โล
ครับ
มันเป็นเรื่องปีแล้วปี อันนี้เพิ่นปลูกอันนี้เชื่อมเพิ่นกาว่ามันปีหน้าเป็นบ่น่ะเพิ่นสิโละ ก็ เพิ่นปลูกต้นไม้ใส่
ครับ
บ่อยู่ มันจะไปได้ลูกหมาแม่หมามันไปกัด เป็นมา
2,000 ต้นเนาะกล้วยนี่เนาะ
ประมาณนี้ เพราะดินเนี่ยที่มัน
สุดทางครับ
พันกว่านี่ล่ะพันเนี่ย มันกัน มองไม่อยู่เหรอ มอง อ๋ออยู่บ่ มันมาอยู่เตะ ไปทั้งเมื่อคืนนี่บ่ หมาอยู่นี่หมาให้เดี๋ยวเขา